สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาส่งตัวพี่น้องจ๋า ทุเรียนหมอนทอง ลูกแรกของปีค่ะไม่ใช่ลูกแรกสิสามลูกเลยค่ะ นี่ค่ะสามลูกเลยค่ะ ขอบคุณ อันนัดเด้อส่งมาให้กินค่ะ แกเบิดสามหน่วยเลยค่ะนี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งค่ะสามลูกค่ะ ขอบคุณนัดหลายๆจ้ะที่ส่งมาให้กินเดี๋ยว สองแม่เดี๋ยวสิเก็บใส่ถุงไปให้ค่ะ เพราะว่าแกะเธอเดียวไปเลยค่ะ มันนิ่มนะคะนี่ที่ อันนี้ก็ต้องกินค่ะกรอบนอก อันนี้ นุ่มค่ะ อร่อยค่ะพี่น้องจ้าหวานคัก มาค่ะมากินนำกันจ้าลุยพอกินนี่ฟังกรอบนอกนุ่มใน กินเดี๋ยวจะงั้น เอาแซ่นะให้ กินทุเรียนน้ำพอใหญ่ได้อพี่น้องเด้อ นี่ กินคักๆเลยค่ะให้เบิ่ง กินน้อยๆดอกค่อย พ่อใหญ่ได้กินใหญ่ๆด้วยพี่น้อง เดี๋ยวไอ้คักเลย เนาะ ได้เอาเนาะ เลย ขอบคุณมากๆเลย เนี่ยนัดหน่อยส่งมาให้ค่ะ สองพอกินก่อน สามสองแม่ตามมาทีหลัง ทุเรียนใหญ่ สามลูกเลยเด้พี่น้องเลย ทุเรียนน่ะ เอาให้จูบ้าง บ้างบ้างเม็ดบ้าง อาจจะจูว่ะ อร่อยเนาะ อร่อยครับ มันก็พอประมาณ มันร้อน ของเลยเนาะ ทุเรียนครั้งนี้อร่อยมากพี่น้องเลย เป็นแข็งจืดเนาะ แข็งจืดเนาะ ไม่อ่อน เม็ดมัน แต่ว่าอร่อย อร่อยไหม ว่าไงพูดไง เออ อร่อย เต็มปากเต็มคำเหรอ เออ ให้กับว่าอะไรเยอะ ปาดเสร็จน้ำในก็ได้หรอก ตอนนี้ชั่ว เอาต้นไม้ก็ได้ นี่เขาปอกให้ไหมล่ะ
ตัวนี้เหรอ
ได้อยู่แต่มันแข็งไหมกินแล้ว
ปปี้ตัวนี้นะ อ่ะ
เอาแบบนี้ ในกล่องเขาตัวเอง
มันแข็งดอก
กรอบนอกนุ่มในเนาะ
อืม
น่าอร่อยเลย หนังไก่ เรียนรอบนี้โอเคมากๆเลยเนาะ
อืม
กิน
พอก่อน
มันดอดเนี่ย
อืม วางตรงนี้แหละ
ให้อาบน้ำเนี่ย
ยังดอก ไปนั่งข้างนอกก่อน
ค่าไฟรอบไหน
อืม
เสียค่าไฟรอบไหน
ตรงไหนก็ได้ดอก
มันได้อะไรเนาะ
ตรงไหนก็ได้ มีกันหมดมีโอกาสหมดวันดอกคนเนี่ย
มือมือก็ได้ มันหนีน้ำอื่นเพื่อ
วันนี้แหละ ตอน
เอาเนาะ
ไหนก็ได้ดอก
เอาเนาะ
บ๊ายบายกันแล้ว
ให้มันแล้วคลิปให้ได้ทีแล้ว
กินตอนนี้
กินไม่ปวด กินนะ กินหานั่นไหม อันนี้ให้เก็บคอเก่าเลย
กินอะไรแถวกินเนาะ อยากกินยาก็ได้
โอเค
ยิกไปกินอะไร ไปนั่งนอกกันเด้อ
เดี๋ยว ไป
นั่งสูดอากาศ
อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ นั่งก็นั่งสูด
ทุเรียน หมอนทองของเรา ลูกใหญ่ๆ หวานกรอบ อร่อยมากโอเคมากรอบนี้ อร่อยสิพี่น้องจ๋า ลองกินนี่ก่อนค่ะ โอเคค่ะ อร่อย สามหน่วย เรียนสามลูก สามลูกแรกของปีเลยค่ะ งามเลย หลายค่ะค่ะสามลูก พันกว่าน่ะคือ สามลูก ประมาณ3 โลกว่า4 โลค่ะน้องเนื้อประมาณ4 โล5 โลประมาณนี้แหละนักอีดี เต็มจานใหญ่ค่ะ นี่แพรวาสิเก็บใส่อันนี้ก็เริ่มแป๊บนึงค่ะได้มาเบิ่งกันค่ะ ใส่ไปในกระปุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะหวานหวานกรอบค่ะ นะคะ จะพี่น้องจากคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรได้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบคุณไอ้นัตตี้ค่ะไอ้นัดน้อยค่ะ ส่งทุเรียนมาให้แม่กิน3ลูก ใหญ่ๆจ้ะ ส่งมาให้แม่ทั้ง3คนกินด้วยกันนะคะเดี๋ยวพี่ว่า เดี๋ยวอันสิเอิ้นแม่มากินเนาะค่ะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะเขามาได้ก็ขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาเมืองคลิปแพรวาตลอดนะคะสวัสดีค่ะ